สวัสดีค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะนี่คือ Room Coffee ค่ะนะคะกาแฟสุขภาพนั่นเองนะคะ1แพ็คนะคะมีทั้งหมด10ซองเล็กแบบนี้ค่ะนี่10ซองเล็กนะจ๊ะ1แพ็คมี10ซองเล็กอย่างนี้นะคะตัวนี้นะคะเน้นเรื่องอะไรบ้าง Detox Box Burn Build Boost ค่ะก็คือ 0% 0% นะไขมันทรานนะคะไขมันก็คืออะไรก็คือตัว Coffee Mate นั่นเองไม่มีนะคะเราใช้น้ำมันรำข้าว 0% น้ำตาลค่ะไม่มีนะคะเราไม่มีเราใช้ซูคราโลสนะคะก็คือกลุ่มนะคะที่ใส่ไปการให้สารความหวานที่เด็กๆเล็กๆกินได้นะคะและที่สำคัญมีแค่40แคลปกติกาแฟพวกนี้จะมีนะคะแคลอรี่สูงมาก200กว่านะคะของแคลบางยี่ห้อก็100กว่าแคลซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากของเราแค่40แคลที่สำคัญเลยเป็น body pure body ก็คือตัวเม็ดกาแฟเนี่ยไม่มีกากคือไม่มีเปลือกไม่มีกากเป็น pure body จึงทำให้ชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำธรรมดาหรือแม้กระทั่งน้ำเย็น สำหรับอาจารย์มิยาชอบทานในน้ำเย็นมากๆเลยนะคะทานยังไงเหมือนเดิมนะคะชงใส่น้ำธรรมดาในขวดเชคเสร็จแล้วก็เอาน้ำแข็งมาตั้งแล้วก็เทลงไปหรือบางครั้งชงในน้ำร้อนที่มีปริมาณน้ำร้อนนิดเดียวนะคะเสร็จแล้วชงแล้วก็เทไปในแก้วน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้แล้วก็จะได้เป็นกาแฟเย็นที่ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็แคล40แคลต่ำมากแล้วก็ไม่มีกากกาแฟไม่สร้างอันตรายให้กับร่างกายเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ใครที่ไม่อยากสะสมน้ำตาลหรือไขมันในร่างกายแนะนำเลยว่า work มากๆที่สำคัญนะคะมีฮาลาลด้วยนะคะก็คือเป็นกาแฟเจมี baby carrot ด้วยนะคะ นะคะเรียกว่ามีหลายตัวเลยมีเมล็ดเจียด้วยนะคะในการเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะคะเรียกว่าพลังงานเยอะมากมีเห็ดหลินจือนะคะมีตังถังเช่าช่วยในเรื่องของการ boost ให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าบอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยให้ทดสอบเช็คได้จากท่านใดที่ออกกำลังกายในแต่ละวันเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าเหงื่อเราไม่ค่อยเยอะแต่แปลกมากพอทาน Room Coffee เข้าไปเนี่ยแล้วท่านเนี่ยไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเอาแค่วิ่งบนลู่หรือเดินบนลู่นะท่านจะสังเกตเห็นเลยว่าเกิดการเผาผลาญดีขึ้นเหงื่อออกเยอะขึ้นโอ้โหอันนี้แบบปังปุริเย่เป้ปุริยังที่สำคัญอร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆนะคะเวลาที่ท่านชงแล้วดื่มฟินเวอร์ค่ะบอกเลยว่าถ้าท่านใดอยากได้ความสดชื่นแล้วได้สุขภาพที่ดีนะคะมีการบล็อกนะคะก็คืออาหารในตอนเช้าที่ท่านทานไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือก๋วยเตี๋ยวก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งบล็อกไขมัน ดีมากๆนะคะดังนั้นอันนี้แนะนำเลยสำหรับท่านที่ไม่เคยทานต้องลองค่ะราคาเท่าไหร่คะถูกมากๆ1แพ็ค299 บาทแต่สำหรับท่านใดนะคะที่มีรหัสนะคะในการซื้อสินค้านะคะท่านสามารถสั่งซื้อนะคะได้ในราคาเพียงแค่1แพ็คนะอย่างเงี้ยค่ะ10ซอง 249 บาทถูกสุดๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยแล้วก็สินค้าตัวนี้ตอนนี้เราส่งออกเยอะมากๆเลยแล้วก็เป็นที่ถูกใจนะคะของลูกค้าต่างชาติมากๆนะคะแล้วก็รวมถึงคนไทยใครที่รักคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากให้ท่านไปทานกาแฟที่ไม่ใช่เป็นกาแฟสุขภาพแนะนำเลยนะคะตัวนี้ต้องเอาไปทานค่ะแล้วจะติดใจนะจ๊ะขอบคุณค่ะ